หลายๆคนในที่นี้อาจจะคิดว่านาฏศิลป์ไทยนั้นน่าเบื่อและไม่ยอมพัฒนาไปไหน ตอนเด็กเห็นมาอย่างไร โตมาก็แทบจะเหมือนเดิมโดยไม่มีอะไรเปลี่ยน และเพียงแค่เห็นแล้วก็แทบอยากจะเบือนหน้าหนี แล้วทำไม นาฏศิลป์ไทยจึงประสบปัญหาเช่นนั้น ก่อนที่เราจะรู้ถึงสาเหตุนี้ เราไปรู้จักการพัฒนาของนาฏศิลป์ไทยกันก่อนดีกว่า เริ่มในปีพุทธศักราช 2398 ถึง 2504 ยุค 1.0 หรือยุคเกษตรกรรม โอ้ยโอ้ย ซึ่งในตอนนั้นคนไทยได้ปลูกข้าว พืชสวน พืชไร่นำผลผลิตไปขายเพื่อสร้างรายได้ แต่ในด้านของนาฏศิลป์ไทยนั้น มีละครรำผู้หญิงในราชสำนักตามแบบเดิมและแบบเอกชน ให้มีการแสดงละครได้ทั้งชายและหญิง มีการรับวัฒนธรรมจากตะวันตกมาพัฒนารูปแบบการแสดงละครของไทย มีการทำนุบำรุงศิลปะการแสดงและดนตรีไทย ให้มีระเบียบแบบแผนมากขึ้น อีกทั้งยังจัดตั้งกรมศิลปากรขึ้น แทนกรมมหรสพที่มีก่อนหน้านั้น และมีการก่อตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์ดุริยางคศาสตร์ ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนนาฏศิลป์ และปัจจุบันก็ได้เป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์นั่นเอง และต่อมาในยุค 2.0 หรือประมาณช่วงพุทธศักราช 2505 ถึง 2529 ได้เริ่มสู่ยุคของอุตสาหกรรมเบา เริ่มจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เข้ามาช่วยในการผลิตภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น ในด้านของนาฏศิลป์นั้น การแสดงนาฏศิลป์ไทยได้จัดอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลแล้ว และยังมีการส่งเสริมให้ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย คิดประดิษฐ์ท่ารำและระบำชุดใหม่ๆ อีกด้วยนะ ในปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2559 หรือยุค 3.0 หรือที่เรียกกันว่ายุคอุตสาหกรรมหนักและการส่งออก มีการลงทุนจากต่างประเทศมากขึ้น ใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้น ซึ่งในด้านของนาฏศิลป์ไทยนั้น มีรูปแบบการแสดงที่พัฒนามากขึ้น โดยกระบวนท่ารำยังคงรูปแบบมาตรฐานเดิม แต่มีการนำเทคโนโลยีเช่น ฉาก แสง สี เสียง มาใช้ประกอบในการแสดงเพื่อให้สวยงามขึ้น หรือมีการประดิษฐ์ท่ารำใหม่ๆ ที่เข้ากับเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันมากขึ้น อโยกไปอโยกไปเดอโยกอะโยกโยกโยก แล้วก็ได้มาถึงในยุคปัจจุบัน ยุค 4.0 ยุคแห่งโซเชียล ยุคแห่งนวัตกรรม โดยยุคนี้จะนำเอาความคิดสร้างสรรค์มาเป็นตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแทน ซึ่งในด้านของนาฏศิลป์เองก็ได้อยู่ในยุคแห่งโลกออนไลน์และนวัตกรรมแล้วเช่นกัน โดยได้มีการเริ่มประยุกต์นำนาฏศิลป์ไทยมาเผยแพร่อยู่บนโลกออนไลน์ต่างๆ และการเรียนการสอนได้ถูกนำมาดัดแปลงในรูปแบบออนไลน์แทน และตัวนาฏศิลป์เองนั้นก็ได้ถูกนำมาประยุกต์ให้สามารถเข้าใจได้ง่าย และมีความสะดวกง่ายต่อการเข้าถึง เช่นนำมาใส่ใน MV เพลง ในวิดีโอเกม ในแอนิเมชันต่างๆ ที่เราได้เห็นกันในทุกๆวันนี้ แล้วทำไมนาฏศิลป์ไทยในยุคนี้ถึงได้รับความนิยมน้อยลงล่ะ ปัญหาที่นาฏศิลป์ไทยยังหลีกหนีไม่พ้น ก็คือความสนใจและความใส่ใจ ในยุคปัจจุบันที่สังคมและโซเชียลต่างๆ นั้นได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่นาฏศิลป์นั้นยังคงมีข่าวในแง่ร้าย และอีกปัญหาหนึ่งที่หนักหนาก็คือกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเหล่าผู้อาวุโสต่างๆ จนทำให้นาฏศิลป์นั้นไม่สามารถก้าวข้ามมาได้เสียที พอได้แล้วหรือยังสำหรับเรื่องต่างๆเหล่านี้แทนที่เราจะมานั่งจับผิดและปิดกั้นทำไมเราถึงไม่ลองเปิดใจและทำให้มันดูน่าสนุกยิ่งขึ้นล่ะ ถ้าเราสามารถเอานาฏศิลป์ไทยมารวมกับความบันเทิงต่างๆ ในรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ เกม หรือคอนเทนต์ต่างๆ ในสื่อออนไลน์ ก็จะมีส่วนช่วยให้ผู้คนเกิดความสนใจ และหันมาใส่ใจกับนาฏศิลป์ไทยกันมากขึ้น แต่ถ้ายังคงเป็นนาฏศิลป์ไทยมาตรฐานตามแบบเดิมที่ซ้ำซากและจำเจ ความนิยมก็จะลดน้อยลงอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมยุคปัจจุบัน และไม่เกิดการพัฒนาขึ้นอีกต่อไป ยิ่งนาฏศิลป์ไทยในอดีตยังสามารถพัฒนาได้มาถึงขนาดนี้ และทำไมนาฏศิลป์ไทยในยุคปัจจุบันจะพัฒนาไม่ได้ล่ะ สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเราจะต้องอยู่พัฒนาเพียงแค่นี้จริงๆเหรอ พวกเราควรมาร่วมมือกัน สร้างสรรค์ให้นาฏศิลป์ไทยของเราได้มีการสืบสานพัฒนาให้ได้ไปต่ออย่างไร้ที่สิ้นสุดจะดีกว่าไหม แล้วเรื่องที่น่าเบื่อในตอนนั้น ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป สวัสดี